ไอซ์สื่อพูดจีนไม่ได้เลยนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ พูดจีนไม่ได้เลยครับคือไม่สามารถต่อบทสนทนาภาษาจีนได้แต่ว่าไอซ์สื่อใช้วิธีจำอย่างเดียว เรามีเวลาเตรียมตัวเนี่ยประมาณสองเดือนมั้งครับในการที่ไอจะต้องฟังทุกประโยคยาวเหยียดเนี่ยทุกวันท่องจนเข้าหัวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตอนเล่นเนี่ยมันก็จะมี monologue ที่เป็นภาษาจีนยาวมากโดยเฉพาะ อี พี สองที่เขาพูดถึงเรื่องมาม่าอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือการถ่ายโดยที่ไม่ได้ cut เลยคือ dialogue จีนเนี่ยเขาจำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักแสดงจีนหลายๆคนที่มาเล่นนะฮะก็คือ cut ปุ๊บก็พูดจีนกับไอสื่อแต่ไอสื่อแบบ no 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 พูดไม่ได้จำได้แค่ dialogue
ใช่ตอนแรกผมนึกว่าเขาแบบเคยเรียนมาตอนแต่ก่อนหรือเปล่า หรือว่าแบบปอตรีหรืออะไรอย่างนั้นเคยตอนเรียนตอนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับฟังแล้วปุ๊บแล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะภาษาจีนที่เขาเรียนมานี่มันออกสำเนียงไม่ใช่คนไทยด้วย
เออ
อ่า มันพิเศษครับ ผมว่ามันมันมันเป็น
เออ
skill สำ skill พิเศษสำหรับเขาเลยครับก็ผมก็เลยว่าคือไอซ์ก็เลยแบบเหมาะกับบทนี้มากเลย
เออ แต่ผมคิดว่าไอซ์ก็ต้องก็น่าจะแบกความกดดันเยอะมากด้วยเพราะว่ามันห้ามผิดเลยฮะเพราะว่าคนโหคนที่รู้ภาษาจีนมากมายในโลกนี้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็จะแบบว่าเอ้ยอันนี้ผิดอันนี้ถูกผมว่าผมโชคดีผมว่าผมเป็นคนมีดวงกันนะฮะผมมีดวงเรื่องแบบ location กับเรื่องนักแสดงคือได้นักแสดงที่แบบว่าโอ้โหไม่มีทางหาได้แน่ๆเนี่ย
อวยไส้แตก Podcast